เมื่อกี้ตอนขึ้นลิฟต์ขึ้นมาพร้อมกับอีเด็กน้องสองตัว แม่งวิ่งเล่นกันในลิฟต์อ่ะ ซนไปซนมาก็เลยตะโกนแบบประมาณแบบตอนขึ้นมาชั้น10แล้วอ่ะ น้องน้องอย่าเล่นอย่าเล่นมันสูง มันตอบว่าไงรู้ปะ โถพี่แค่ตกลิฟต์ฮะ แค่ตกลิฟต์10 ชั้นใน10 ชั้นในเด็ก นะครับหลังจากที่เราไม่ได้เจอกัน1 เดือนวันนี้อายตัวเองจังเลยอ่ะไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะคุณผู้ชมมันไม่ว่างจริงๆแต่ก็มีแฟนรายการนะครับ ประมาณจึงหนึ่ง <laughs> ประมาณจึงหนึ่ง แฟนๆไม่ได้เยอะเลยนะฮะ ใน inbox นะครับแฟนเพจเนี่ยมีแฟนๆในการจึงหนึ่งนะครับมาเรียกร้อง ให้เรากลับมาอีกครั้ง แต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องรายการนะพูดถึงของรางวัลพวกนี้จะให้มาแจกอีกจะอยากได้ของฟรีกันขนาดนั้นเลยหรือวันนี้ข่าวเยอะมากเยอะขนาดไหนดูสคริปต์เรา เดี๋ยวพออ่านหมดนะเดี๋ยวมันก็จะไปตัดเหลือกี่ไม่กี่ข่าว เพราะว่ามันคนตัดต่อมันเหลือให้ประมาณกี่นาทีนะรายการ5 นาทีแต่ดูข่าวที่มันให้ผมมาเลย แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องไปคัดอีกนะนี่คือคัดไปแล้วรอบนึงแล้วเดี๋ยวมันต้องไปคัดจากที่ผมอ่านวันนี้ อีกทีนึง ซึ่งกูถามว่าทำไมมึงไม่ คิดว่ามีแค่นี้กี่ข่าวอาจจะพอดี5 นาทีไหม เข้าสู่ช่วงแรกเลยครับกับ Anime Universe ฉลองครั้งยิ่งใหญ่ครับสำหรับแฟนๆ One Piece ตอนนี้ถูกตีพิมพ์ไปแล้วทั่วโลกกว่า 300 ล้านเล่มป๊อปเปอร์ สุดยอดครับอาจารย์โอดะไม่ธรรมดาจริงครับซึ่งในการ ฉลองครั้งนี้เนี่ยจะมีหน้าโฆษณาของ One Piece นะครับไปลงอยู่ในหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับของญี่ปุ่นทั้งหมด 47 จังหวัดทั่วญี่ปุ่นนะและไม่เพียงแค่ทั่วญี่ปุ่นเท่านั้น จะมีลงในนิตยสาร The New York Times ของอเมริกาแล้วก็ China Daily ของจีนด้วยหน้าตาก็ประมาณที่เห็นเนี่ยนะฮะต่อไปครับแฟนๆ Lucky Star ดีกว่าโดยนิตยสารที่อะไรวะเนี่ย Comtiq เหรอ อันนี้นิตยสารเนี่ยฮะฉบับเดือนมกราคม 2014 ประกาศว่ามันกำลังจะมีโปรเจกต์ spin-off นะครับของเรื่อง Lucky Star แต่ว่า รายละเอียดหรือว่าวันที่เนี่ยยังไม่ได้ระบุที่แน่ชัดหรือว่ารูปแบบเนี่ยก็ยังไม่บอกเช่นกันนะครับก็ให้ไม่รู้เชื่อเลยครับ เอาละฮะต่อไปเป็นเกี่ยวกับมังงะจะเป็นอนิเมะก็ดีกว่า อ่านว่าอะไรเนี่ยป๊อปปี้ปู้เหรอ เนี่ยป๊อปปี้ปู้ เนี่ยป๊อปปี้ปู้ มังงะออนไลน์นะฮะ แนวเขย่าขวัญปนหาเรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่าป๊อปปี้ปู้ป๊อปปี้ปู้ ตอนนี้เนี่ย กำลังจะได้เป็นอนิเมะแล้วนะฮะโดยจะฉายสั้นๆทางทีวีโตเกียวนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมก็ลองติดตามดูครับก็น่าจะตลกน่าดูเลยแหละดูจากภาพแล้ว เอาละฮะมาถึงข่าวที่ผม จุกที่สุดในวันนี้อาทิตย์นี้กับข่าวของ Persona อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า Persona 3 The Movie First Spring of Birds นะครับเข้าฉายไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็มีข่าวประกาศต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เพียบเลยนะครับอย่างแรกนะครับในตอนท้ายของmovie Spring of Birds เนี่ย หลังจากขึ้นเครดิตจบแล้วนะครับ ก็มีทำขึ้นมาประกาศประมาณว่าจะมีภาคต่อด้วยที่ชื่อว่า The Movie 2 หรือ Second นะครับ Early Summer จะฉายในฤดูร้อน 2014 ด้วยก็ให้แฟนๆก็ใจชื้นไปแล้วก็ รอกันไส้แห้งกันไปเลยนะจ๊ะส่วนครั้งที่ 2 เป็นละครเวที Persona 3 The Wild Masquerade อ่านงี้ปะวะ The Red เดี๋ยวกู ขออนุญาตใช้ iPod นะฮะ ฟังภาษาอังกฤษกันมาฟังกันนะฮะ
Weird.
Will Persona 3 The Real Masquerade ใช่ไหม <laughs> มันอ่านยากเหลือเกินนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าชื่อภาค The Blue Awakening ก็ได้มีการเปิดเผยภาพของ อ้อยนะครับน้องอ้อยโชตะนะจ๊ะ <laughs> ให้อ่านว่าอะไร
เอาอีกวะ
โอเค ก็ได้มีการเปิดเผยภาพของเอาอิโชตะแล้วก็ซุมิคณะแล้วนะครับที่ได้แต่งตัวเป็นตัวละครเอกผู้ชายกับผู้หญิง เพื่อที่จะแสดงในละครเวทีในครั้งนี้นะครับโดยละครเวทีเนี่ยจะแสดงในวันที่ 8-12 มกราคม 2014 ปีหน้าก็รอข่าวแล้วกันนะรอเขาถ่ายรูปมาว่าหน้าตาหรือว่า เสียงวิจารณ์ก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามนะจ๊ะ
รอหนังซูมไหม
หนังสูง ครับนาย ครับอยู่ห้องครับ แจกแล้วครับ แจกอีกแล้วเหรอครับ ทำไมเจ้านายรู้อย่างนี้ครับ อ๋อไปขโมยเข้ามาอ๋อครับ จากไหนครับขโมยจากไหนครับ ค่ายเอสอ๋อเขาโละทิ้งแล้วก็ไปเลยอ๋อขโมยอ๋อครับครับได้ครับ เนี่ย ใช่ครับนายฮ่าพูดมันช่วยอยู่แล้วนาย <laughs> ครับ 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 โอเคครับ ผมรีบจัดการครับ แล้วเจอกัน <laughs> Persona 3 ครับ 3 เหี้ยเป็น Persona เหมือนกันครับแต่เป็นข่าวเกมซึ่งจะมีทั้งหมด3เกม3เครื่องเลยนะฮะ มันจะเป็น PS3 3DS PS Vita PS3 เนี่ย จะมีชื่อเกมว่า Persona 4 The Ultimate Renta Surprise Hole ออกประมาณฤดูร้อนปีหน้าส่วน 3DS เนี่ย ชื่อเป็นเกมแนว RPG นะครับชื่อว่า Persona Q Shadow of the Labyrinth ซึ่งจะมีตัวละครจาก Persona 3 แล้วก็ 4 นะครับกำหนดวางขายวันที่ 5 มิถุนายนปีหน้านะเจ๊ส่วนที่ลงอีกเครื่องคือ PS Vita นะครับชื่อเกมว่า Persona 4 Dancing All Night นะครับจะเป็นเกมแนวแบบแข่งเต้นๆแบบดึงๆแบบ เอาละ มาอัปเดตหนังใหม่ดีกว่ากับหนังใหม่ที่จะเข้าโรงประจำสัปดาห์หน้านี้นะครับ ในวันที่ 5 ธันวาคมมีอยู่เรื่องนึงครับเป็นแอนิเมชันจากสตูดิโอ Walt Disney กับเรื่อง Frozen เรื่องราวประมาณดิสนีย์ก็กลับมาสู่เกี่ยวกับเจ้าหญิงอีกแล้ว ซึ่งบอกได้เลยครับว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากรอบสื่อ เราจะเป็นในไทยต่างประเทศเองตอนนี้ก็ได้ รับ สื่อแบบเรียกว่าไงดีมากอ่ะหลายคนก็พูดว่านี่คือการกลับมาเริ่มต้นใหม่แนวละครการ์ตูนคลาสสิกแบบ musical ร้องเพลงแบบเก่าๆได้แบบได้น่าชื่นชมนะครับก็ร่วมพิสูจน์กันนะครับกับ Frozen 5 ธันวาคมนี้ทั้งในระบบปกติ 3D แล้วก็ 4DX ด้วยก็ติดตามกันนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าไปดูแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอัปเดตอีเวนต์ดีกว่าครับกับอีเวนต์ทั่วไทยประชาสัมพันธ์นะครับ PR จากงาน Comic Extend Winter นะครับหรือเรียกย่อๆว่า CX Winter สำหรับคนที่ชอบเพลงอนิเมะนะครับจะพลาดงานนี้ไม่ได้เด็ดขาดงานนี้เป็นงานฟรีด้วยนะครับแถมจัดในพื้นที่ส่วนของ TK Park หรือแถว Central World ใช่ไหม
อยู่บนเซ็นทรัลเวิลด์
Central World เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวบอกฟรีไง
ก็คือตัวงานอะฟรีแต่ว่าปกติ TK Park ถ้าจะเข้าใน TK Park ต้องเสีย20 บาท
ของห้าง
ใช่
อ๋องานอะฟรีแต่ห้างเก็บก็ดีเนาะ ก็ดีนะ ก็ทำดีเหมือนกันนะ ไหนๆก็ฟรีก็ให้ฟรีไปเลยไม่ได้ไงวะ สรุปนะครับเจ้าของงานเนี่ย ฟรีในงานฟรีแต่ ส่วนของ TK Park ของ Central World เนี่ย คุณผู้ชมที่ไปเนี่ยจะต้องเสียค่าเข้าน่ะ20 บาท ก็ไม่ได้เยอะอะไร
ถ้าเป็นสมาชิกนะถ้าไม่เป็นสมาชิกต้องมาจำประมาณ50หรือ100
ถ้าเป็นสมาชิก ก็20 บาทถ้าไม่เป็นก็ประมาณมัดจำประมาณ50 บาทก็ดีนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ก็ดีนะฮะ อ้าวเผลอๆแป๊บเดียวข่าวหมดแล้ว
เอาเหรอ
เอาละฮะเข้าคำคมอนิเมะประจำสัปดาห์ครับวันนี้หยิบยกมาจากเรื่อง Monogatari Second Season ครับ episode 20 ของค่าย Virusneko กับคำคมที่ว่า ความเข้าใจผิดที่ไม่ถูกแก้ไขก็ไม่ต่างอะไรกับคำโกหก จริง เรื่องจริง ใช้ได้กับบ้านเมืองเราตอนนี้ ของที่เห็นตรงหน้านี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่บิวนะครับจากค่าย S ที่
ต้องขอบคุณมากครับ persona ไม่มีแผนข้างใน
ใช่ครับขอบคุณมากให้เปิดโชว์ไหม เปิดโชว์ ไม่เอาครับเดี๋ยวไปสะเทือนใจเขานะครับก็ขอบคุณมาในที่นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรางวัลพวกนี้เนี่ยเราจะแจกคุณผู้ชมยังไงก็รอติดตามแล้วกัน รับรองว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนติดตามข่าวสารพูดคุยติชมรายการได้เลยครับที่ facebook.com/kgplus วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
私がだんだん燃えるよ。